สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องหมอลำเทิงครับพี่น้อง เอ่อสิพาท่านผู้ชม เอ่อ มาเที่ยววัดบ้านหนองเงินฮ้อยนะครับ หมอลำเทิงกลับจากนา นี่แหละพี่น้องทางไปนาหมอลำเทิงนะครับ ทางไปนา เป็นทางลาดยางนะครับท่านผู้ชม ขี่รถแบบสบายสบายบ่ว่าสิขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์ขี่รถ เก๋งขี่รถปิกอัพนะครับไปไร่ไปนาสะดวกสบายบ่มีหม่องติด สิพาท่านผู้ชมไปเที่ยววัดบ้านหนองเงินฮ้อยก่อนสิไปฮอดวัดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องหมอลำเทิง มื้อนี้ หมอลำเทิง กลับจากไร่จากนาสิพามาวัดบ้านหนองเงินฮ้อยตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง สาเหตุที่พาพี่น้องมาเที่ยววัดมื้อนี้ก็เพราะว่า ได้รับฉันทานุมัติจากอาจารย์แหลมทองนะครับ พระ อธิการแหลมทองเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองเงินฮ้อยนะครับพี่น้องเพิ่นบอกหมอลำเทิงว่า อันหมอลำเทิง ทางวัดตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเมรุใหม่อยากให้หมอลำเทิงนี่ไปถ่ายทอดให้พี่น้อง อ่าชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศได้เบิ่งนำแหน่ เพราะว่าสร้างเมรุใหม่ปัจจัยก็บ่หลายว่าซั่นเพิ่นว่า ด้วยงบประมาณก็ หกแสนแปดหมื่น บาทพาพี่น้องมาเบิ่งแหน่เด้อบัดแต่พี่น้องเพิ่นอยากร่วมอยากซอยว่าซั่น ผมก็เลยสิพาท่านพี่น้องมาเบิ่งบ่บ่ บ่ได้ ขูดรีดบ่ได้ อีหยังเด้ท่านผู้ชมเพียงแต่มาบอกบุญนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่าถ้าสมมุติว่าพอซอยกันได้ก็ซอยกันนะครับผู้ละห้าบาทสิบบาทหรือซอยบ่ได้ก็ยกมือใส่หัวนะครับพี่น้องก็ถือว่าอันนี้เฮาซอยบุญไปนำกันแล้วนะครับ ใกล้สิฮอดเหลือเห็นพอแซมแลมเนี่ยแหละเด้ท่านผู้ชมใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ผมมาจาก อ่า ทุ่งนาประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศข้างทางนะครับข้างซ้ายมือของผมนี่ อ่าขวาขวามือของจอท่านนี่ก็คือป่าบักทั่วเขียวเพิ่นเพิ่นว่านยามแล้ง บัดที่นี่อยู่ซ้ายอยู่ขวามือของ ท่านผู้ชมนะครับก็คือป่าข้าวโพดก่อนสิฮอดบ้านป่าข้าวโพดเขาเจ้าปลูกสิ่งปลูกของหลายครับ หลังจากฝนตกใหม่ๆฝนตกเช้าใหม่ๆเมื่อวานนี่ฝนตกก็ยังว่าตกเบิดมื้อเท่าค่ำพายุเข้านะครับอันนี้มาฮอดวัดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวผมสิเอารถเข้าไปจอดอยู่ในวัดเดี๋ยวสิถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ให้พี่น้องได้ เลาะเบิ่ง ใน วัดบ้านหนองเงินฮ้อยมันมีหยังแหน่นะครับมีอีหยังที่ท่านได้เบิ่งมีหยังน่าสนใจแหน่นะครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับมาถึงแล้ว ผู้ชมตอนนี้มาฮอดวัดนะครับ สิมา พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง จุดหมายที่เฮา อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันอันนี้ของเก่านะครับ เป็นเมรุหลังเก่าเพราะว่าเพิ่นสร้างตัวนั้นเสร็จแล้วเพิ่นสิทุบตัวนี้ออก สาเหตุที่ทุบออกก็เพราะว่า มันหันหน้าตรงกันกับศาลานะครับ ศาลา อันนี้ศาลาการเปรียญหรือเป็นศาลาโบสถ์ มาที่นี่ มาที่นี่ก็สร้างยับไปอีกนิดนึง ยับไปอีกนิดนึงประมาณจัก สี่ห้าเมตรนี่แหละมันก็วิด หันหน้าออกวิดวิดพอดีนะครับ อันนี้เป็นหลังสร้างใหม่ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชม ได้มาร่วมกันนะครับพี่น้องได้มาร่วมกัน อนุโมทนาได้สร้างซอยกัน เพราะว่าตอนนี้ ปัจจัยเฮาก็ ขาดขาดเขินเขิน มันบ่พอว่าง่ายๆ แต่ว่าคันท่านผู้ชมมา มาซอยกันผู้ละห้าบาทสิบบาทนะครับ มันก็สิลุล่วงไปด้วยดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดไปนำก็ทาสีไปนำเฮ็ดลายไปพร้อมโอ้หลังคา อันนี้คือ คือการทำงานของช่าง ช่างนี่เพิ่นเฮ็ดงานแบบบ่มีเวลา ลางมื้อเฮ็ดฮอดกลางคืน ถ้าเห็นหุ่งพุ่นน่ะ แล้วไวแฮ่งดี เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างนี้นำ พามาดูด้านนี้ด้วย หลังคานี่เรียบร้อยนะครับฝนตกมาก็บ่ย้าน นี่หลังคาเพิ่นแล้วแล้วก็ยังเหลือแต่โตมัน ช่วงระยะของโตมันก็ยังอีก แต่ว่าสร้าง เฮ็ดเร็วอีหลีท่านผู้ชมทำเร็วจริงๆเร็วเป็นตาหน่ายเพราะว่าเฮ็ดระยะ บ่กี่เดือนธรรมดาหลังเก่านี่เพิ่นเฮ็ดอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือน ทั้งๆที่บ่มีหลังคาเด้ เฮ็ดแบบหลังตัด ตั้งแล้วก็เทปูนเอาเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีราคาซับซ้อนกันแบบ แบบสากลแบบทั่วไปนะครับ ของวัดไทยนะครับ อันนี้เป็นวัดบ้านหนองเงินฮ้อย เฮ็ดเป็นน้ำสร้างเฮ็ดเป็นน้ำถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดู ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่มันไปฮอดไสแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ของของเดือนมกราเพิ่นเฮ็ดมาก็ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยครับฮอดยอดมาเรียบร้อยมาแต่งเครื่องไล่ลงมาเลยนะท่านผู้ชมสิไล่ลงมาเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อมาแล้วแล้วก็มาแล้วอยู่ทางล่างบัดนี้ก็ว่าแล้วทางล่างมันก็สิทาสีก็มันอันว่าจบกันนะครับ ในราคา หกแสนแปดหมื่น บาท แต่ว่าปัจจัยเฮาก็บ่พอดอกท่านผู้ชมก็จังว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้มาร่วมอนุโมทนาซอยกัน พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้ว อันนี้บ่ได้ประกาศขอแผ่เด้อท่านผู้ชม แต่ว่าประกาศให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับคืออันนี้เป็นหลังคาเฮ็ดสีแล้วไปนำนะครับสร้างกันไล่เฮ็ดไล่ลงไล่ลงแล้วทั้งหลังคาก็สิมาอยู่ทางลุ่มไล่ผู้ผู้เราอยู่เทิงแล้วว่าไล่ผมนำแน่แล้วว่าโอ้ยอยู่สูงพะโลเนาะสูง สูงคักนะครับ เดี๋ยวผมสิมาขึ้นหลังเก่าไทยแล้วตัวนั้นเพิ่นก็สิมาทุบตัวนี้แล้วตัวนี้สิมาทุบตัวนี้นะครับไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสร้างเฮ็ดงานนะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหม้องเตาเผาตู้เผานะครับกำลังกำลังจะทำก็คิดว่าอีกคือสิบ่บ่นานเกินรอนะครับก็คงจะเสร็จนะครับภายใน คิดว่ามกรานี่บ่แล้วก็เกือบเป็นเก็บงานล่ะนะครับเร็วเร็วครับท่านผู้ชมท่านสร้างม่วนนี่เฮ็ดเร็วแฮงหลังเก่ามันตรงกัน ตรงกันกับศาลาการประเรียนเพิ่นเดี๋ยวตอนนี้ผมผมยืนอยู่ทางเมรุหลังเก่าเดี๋ยวผมผมสิยิงหน้าตรงไปให้เบิ่งนำศาลานะครับ อันนี้ อันนี้ตรงหน้าเมรุเลยนี่นะครับ มันก็เหลียวเบิ่งแล้วมันก็ตรงศาลาก็แบบผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาถ่วงเนาะ เอาคันแล้วตัวนี้แล้วก็แสดงว่า เฮาก็ ทุบตัวนี้ออกมันก็ บ่เกี่ยวข้องกันกับศาลา อันนี้เป็นแปลนเพิ่นเด้อ รูปแบบที่เพิ่นสิเฮ็ดเดี๋ยวผมสิมาถ่ายรูปแบบให้เบิ่ง รูปเพิ่นขึ้นป้ายไว้ อ่าแล้วแล้วอันสิเป็นลักษณะรูปมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นรูป รูปเพิ่นตั้งโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ตั้งโชว์ให้ดู พี่น้องมีโอกาสได้มาทางวัดบ้านหนองเงินฮ้อยก็มาแวะเบิ่งได้นะครับช่วงนี้ระยะนี้นะครับมาแวะดูได้ มี เอิ้นว่า ศาลาศาลาการเปรียญหรือ หรือเป็นศาลาโบสถ์สามารถสิบวชได้ ต้อนรับแขกได้นะครับ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ เจ็ดสิบสี่ รูปเออเจ็ดสิบสี่องค์บ่เอิ้นว่าจั่งใดผมก็บ่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้คือกันนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณ อยู่กำแพงแก้วนะครับ เวสสุวรรณ จนหอบเลยท่านผู้ชมมีอยู่เจ็ดสิบสี่องค์นี่นะครับ แต่ว่าสีก็ มันหลายปีแล้วเนาะหลายปีแล้วก็เริ่ม สีเป็นสีที่ ขะเมาจับไข้จับแล้วล่ะนะครับเอ้า ท่านผู้ชมเบิ่ง เพราะว่า เบิ่งการสร้างเมรุนะครับใส่วัดเป็นหลวงไห้ของเก่าก็ยังบ่ทันได้ ผุพังอิหยังดอกแต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาถ่วงว่ามัน ตรงหน้าศาลามันบ่เหมาะสมมันบ่ดีบ่งามนะครับเพราะว่าสร้างเมรุไว้ก่อนแต่ว่าบัดที่นี้ มาสร้างศาลาทีหลังมันก็เลยเป็นเป็น เป็นคับกัน นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่อยู่ว่างเพิ่นสร้างเมรุนี่สิเป็นทางเพิ่นปล่อยออกไป แต่ก่อนเพิ่นสิจงทางเส้นนี้ออกไปนี่บาดนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาถ่วงว่าทางมัน มันตรงนะครับมันตรง ออกมาแล้วทะลุเลยก็ ก็เลยมาปิดหม้องนั้นก็เลยมาเปิดจุดนี้บัดทีนี้จุดหน้า หน้าศาลา เปิดหม้องใหม่ บัดทีนี้ เอ่อเมรุหลังเก่า มันก็เลยเป็นขวางทางละง้างอยู่บัดนี้ นี่คันทุบนี่ออกมันก็สิเป็นเนื้อที่สิกว้างออกมาหลายเติบอยู่ดอกนะครับ อาจจะกว้างออกมานิดนึงอยู่นะครับสถานที่ก็สิ กว้างออกไปแปลนออกไปได้ เนื้อที่วัดนี่ก็อยู่ประมาณหกไร่ท่านผู้ชม เนื้อที่วัดนี้อยู่ประมาณหกไร่ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งทางเพิ่นเตรียมงานบัดทีนี้ เพราะว่า สาเหตุที่มาถ่ายที่เพิ่นสร้างเมรุให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งมื้อนี้ก็เพราะว่า พระอธิการแหลมทอง นะครับเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัด บ้านหนองเงินฮ้อยนี่เพิ่น อยากขอเชิญชวนพี่น้อง เฮ็ดผ้าป่านะครับ มาเพื่อหาสมทบทุน สร้างเมรุนี่แหละขึ้นมาเพิ่นก็จังได้ เตรียมการเตรียมงานไว้ประมาณเดือนเมษาเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าบ่ทันได้กำหนดวันที่แต่ว่า ภายในเดือนเมษานะครับ คิดว่าคันบ่แม่นวันที่สิบเอ็ดก็แม่นวันที่สิบสองนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะนะครับแต่ว่าก็ยัง ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เพิ่นสานซุ่มไว้แต่ใส่เซียมซีพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม เดี๋ยวบ่แม่นได้หน่อยเด้อท่านผู้ชมตอนนี้ได้ละสามสิบกว่าแล้วนะครับ โอ้ทางทางด้านทิศตะวันออกเปิดได้อยู่อาจารย์ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสิไปถ่ายอยู่หันให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอันนี้เป็น สถานที่ที่หม่องเพิ่นเฮ็ดนะครับจะมีพวกพ่อออกออกมาเฮ็ดซอยแหน่อยู่ประมาณ สองสาม คนอยู่นะครับ อาจารย์เพิ่นเอิ้นมาบอกว่าเปิด ทางหน้าเบิ่งได้อยู่ว่าซั่นนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งที่เพิ่น ที่เพิ่นนั่นสานไปแล้วบ่หน่อยเด้อท่านผู้ชมเตรียมมาเด้อท่านผู้ชมผู้อยู่ใกล้ ผู้อยู่เขตใกล้นะครับแถว จังหวัดอุบลนี่นะครับมื้อ ประมาณเดือนประมาณเดือนเมษายนนะครับผมตอนนี้ผมสิพาท่านผู้ชมย่างมา ย่างมาเปิดประตูแล้วก็สิเบิ่งอาจารย์เราบ่ได้บ่ได้ปิด บ่ได้ใส่กุญแจดอกว่าซั่นเปิดเบิ่งได้นะครับ อันนี้มาเปิดดู นี่ ท่านผู้ชม นี่ม้วนม้วนสานไว้แล้ว บ่แม่นมีแต่ฝั่งนี้เด้ฝั่งนั้นก็มีเพราะว่า ย่านมันเกะกะอาจสิเสียงกล้องเด้อท่านผู้ชมเข้ามาในศาลา นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็มี เดี๋ยวมาฟังพี่อีก มันสิเข้าห้าสิบเลยนะท่านผู้ชม ผมคิดว่าเสื้อสิฮอดเดือนเมษายนนี่สิได้อยู่ประมาณสองร้อยอยู่ดอกนะครับ สิประมาณสองร้อย สองร้อยซุ้ม บัตรแค่ยี่สิบบาทนี่ท่านผู้ชมได้ซุ้มนี่ก็อุ้ยราคาร้อยสองร้อยนี่คุ้มค่าแห่งนี้เนาะ มันก็สิมี ชุดของที่อยู่ใน ศาลาที่เพิ่นเอามาถวายนี่เป็นองค์พระพุทธรูป ดึงเข้ามาให้ท่านผู้ชม เอ่อเอื้อนว่าพระพุทธชินสีห์นะครับ ประจำวัดบ้านหนองเงินฮ้อย พระพุทธรูปองค์นี้เพิ่นสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ ผู้ขาหมอลำเทิงนี่ก็ยัง เข้าโรงเรียนอยู่นะครับ เดี๋ยวออกมาท่านผู้ชมอ่ะ สำหรับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องหมอลำเทิงพี่น้องผู้กดไลค์แล้วโอ้ผู้ผู้ ผู้กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องผู้เบิ่งทีหลังก็ ผู้เขามาทีหลัง กำลังเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับให้กับช่องหมอลำเทิง สำหรับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง เพิ่นสร้าง เมรุ พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็บอกพี่บอกน้องบอกกันสู่กันฟังแน่นะครับว่า ตอนนี้ปัจจัยเพิ่น ก็บ่พอดอกแต่ว่าก็บ่ได้ขูดรีดท่านผู้ชมนะครับพี่น้องถ้า ต้องการอยากร่วม มาสร้างเมรุซอยก็ กราบเรียนเชิญนะครับอันสีขาวนี่เพิ่นสิทุบออกหลังจากเพิ่นสั่งตัวสีแดงนั่นแล้วนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องความเจ็บจะได้ความไข้จะมีนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบนมือไปให้ได้แก้วคาล้าน พี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ให้มีเงินเต็มถุงให้มีข้าวเต็มเล้าครับพี่น้องมีอยู่มีกินตลอดไปครับสวัสดีครับ